สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อ ลงทุนในหุ้น Deep Value ดร.ได้โพสต์ไว้ในช่อง Money Chat Thailand นะคะ เอาล่ะ หุ้น Deep Value จะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ คนที่ลงทุนแบบ VI มายาวนาน และลงทุนแบบโฟกัสหรือเน้นถือหุ้นหลักๆไม่เกิน 10 ตัว หรือไม่ก็ไม่เกิน 20 ตัวในกรณีที่พอร์ตใหญ่มาก ในที่สุดแล้วก็มักจะมีสไตล์เฉพาะที่จะถือหุ้นบางแบบมากเป็นพิเศษ เช่นหุ้นซูเปอร์สต็อก หุ้นแนวเติบโตเร็ว หุ้นตัวเล็ก หรือหุ้นปันผลเป็นต้น ส่วนตัวผมเองนั้นมาถึงวันนี้ ผมคิดว่าตนเองเน้นอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือหุ้นซูเปอร์สต็อกและหุ้น Deep Value หรือหุ้นที่ถูกมาก โดยที่หุ้นซูเปอร์สต็อกนั้นเป็นหุ้นกลุ่มแรก ๆ ที่ผมถือย้อนหลังไปเกือบ 20 ปีแล้ว ในช่วงที่เศรษฐกิจไทยโตเร็วมาก และมีธุรกิจสมัยใหม่จำนวนมากเกิดขึ้นมาแทนธุรกิจแบบดั้งเดิม และบริษัทหลาย ๆ แห่งเติบโตขึ้นมากกลายเป็นซูเปอร์สต็อก อย่างไรก็ตามย้อนหลังไปประมาณน่าจะเกือบ 10 ปีแล้ว ประเทศไทยเริ่มโตช้าลงมาก หุ้นซูเปอร์สต็อกใหม่ ๆ เนี่ยแทบไม่มี การลงทุนของผมก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นการซื้อหุ้นที่เรียกว่า Deep Value Stock หรือ D-VI หุ้นที่จะเรียกว่าเป็น Deep Value นั้นจะต้องเป็นหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานของบริษัทมาก ซึ่งจะทำให้หุ้นมี Margin of Safety หรือว่าส่วนเผื่อความปลอดภัยสูงมาก ซื้อแล้วโอกาสขาดทุนถ้าถือไปหลายปีจะมีน้อยมาก ซึ่งนี่ถ้าฟังดูผิวเผินก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็เหมือนหุ้น VI ทั่วไป ใครจะไม่อยากซื้อหุ้นที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมากๆล่ะ ประเด็นก็คือจริงๆแล้ว VI ส่วนใหญ่นั้นน่าจะไม่ได้ชอบ D-VI แม้ว่าราคาหุ้นจะต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมากกว่าหุ้น VI แบบอื่น รวมถึงแบบ Super Stock เหตุผลก็คือ D-VI มักจะเป็นหุ้นที่โตช้าหรือไม่โตเลย ซื้อไปแล้วถ้าไม่มีคนสนใจมาเล่นหรือมาซื้อต่อ ราคาหุ้นก็ไม่ไปไหน บางทีกลับลดลงที่จะได้จริงๆก็อาจจะเป็นแค่ปันผลเป็นหลัก ซึ่งอาจจะไม่คุ้น นอกจากนั้นโอกาสที่จะได้แจ็คพอตคืออยู่ๆหุ้นก็มีคนมาเล่น หรือมาปั่นแบบหุ้นเก็งกำไรก็แทบไม่มี พูดง่ายๆ มันเป็นหุ้นที่น่าเบื่อมาก ประเด็นสำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือ การกำหนดว่าหุ้นตัวไหนเป็น Deep Value นั้น ขึ้นอยู่กับการประเมินมูลค่าที่แท้จริง ซึ่งเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ยากมาก และนักวิเคราะห์แต่ละคนก็อาจจะประเมินได้แตกต่างกันมาก บางครั้งสุดกู่ โดยเฉพาะหุ้นที่โตเร็วมากนั้น มูลค่าที่ประเมินได้สำหรับนักวิเคราะห์หรือ VI แต่ละคนอาจจะต่างกันได้เป็นหลายเท่า ดังนั้น การบอกว่าหุ้นตัวไหนเป็น Deep Value จึงอาจจะมีความแตกต่างกันมาก นอกจากนั้นราคาจะต้องต่ำกว่ามูลค่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถึงจะเรียกว่า D-VI เพื่อที่จะแก้หรือบรรเทาปัญหาของการประเมินมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงของกิจการให้แม่นยำนั้น เบนเกรแฮมเสนอว่า เราควรใช้มูลค่าของทรัพย์สินที่มีการเปลี่ยนแปลงน้อยแทนที่จะใช้กำไรหรือกระแสเงินสดของบริษัท เพราะทรัพย์สินนั้นอาจจะมีราคาตลาด หรือมีพันธะทางกฎหมายรับรองที่แน่นอนกว่าเรื่องของกำไรของกิจการที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยสารพัดที่ไม่แน่นอนและคาดการณ์ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินที่มีสภาพคล่องสูง หรือเป็นทรัพย์สินหมุนเวียนก็จะมีความแน่นอนในเรื่องของมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินถาวร เช่นพวกโรงงานหรือเครื่องจักรมาก การตีมูลค่าของหุ้นหรือบริษัทที่ปลอดภัยสำหรับเบนเกรแฮมก็คือ การนับเฉพาะทรัพย์สินหมุนเวียนที่มีตัวตนของบริษัท และตัดสินทรัพย์ถาวรทั้งหมดทิ้ง คือให้มูลค่าเป็นศูนย์ เขามีความคิดว่าถ้าธุรกิจไม่ดีผลิตสินค้าแล้วขาดทุน และต้องเลิกบริษัท โรงงานและเครื่องจักรก็มักจะไม่มีค่าอะไร ยกให้ใครฟรีก็ยังไม่มีคนเอา ในส่วนของหนี้สินนั้นมูลค่าหรือต้นทุนที่แท้จริงนั้นถูกต้องอยู่แล้ว บริษัทเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหมุนเวียนหรือหนี้สินระยะยาว ดังนั้นในการคำนวณมูลค่าทั้งหมดของบริษัท ก็ต้องเอาทรัพย์สินที่มีมูลค่า คือเฉพาะทรัพย์สินหมุนเวียน เช่นเงินสดและลูกหนี้การค้าตั้ง ลบด้วยหนี้สินทั้งหมด เขาเรียกตัวเลขนี้ว่า net net ซึ่งเป็นตัวที่บอกว่านี่คือมูลค่าพื้นฐานที่จะไม่มีทางต่ำกว่านี้ และถ้าราคาหุ้นต่ำกว่านี้มาก เช่น แค่ 60-70% เราก็มี margin of safety สูง อย่างไรก็ตามในความเป็นจริง หุ้นที่เข้าขายถูกแบบ net net นั้นมีน้อยมาก และมักจะเป็นหุ้นตัวเล็กที่มีสภาพคล่องต่ำ ยกเว้นก็เฉพาะในช่วงวิกฤตรุนแรง เช่นในยุคของเบนเกรแฮมที่หาหุ้นแบบนั้นได้เต็มไปหมด ในตลาดหุ้นไทยนั้นไม่ต้องพูดถึง ผมเองไม่ได้มองหาหุ้น net net แต่เราอาจจะมีหุ้นที่ใช้หลักการที่กล่าวถึงมาประยุกต์ใช้ได้ หุ้นที่ผมคิดว่าเป็นหุ้น Deep Value กลุ่มหนึ่งนั้น ก็คือหุ้นที่มีทรัพย์สินที่มีราคาตลาดที่ค่อนข้างแน่นอน คำนวณได้และขายได้จริง ลบด้วยหนี้สินทั้งหมดที่ใช้ในการได้มาของทรัพย์สินนั้น นั่นก็คือทรัพย์สินสุทธิแบบเน็ตๆที่ใช้ในการประเมินมูลค่าหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัท หากมีทรัพย์สินดังกล่าวมากกว่า 1 ชิ้น เราก็นำมารวมเข้าเป็นมูลค่าทั้งหมดของบริษัท นี่เป็นวิธีที่เราจะได้มูลค่าพื้นฐานที่แท้จริง ใกล้เคียงความเป็นจริง และเป็นแนวที่อนุรักษ์นิยมมาก นั่นก็คือ ถ้าผิดก็จะเป็นการผิดที่ตีมูลค่าพื้นฐานต่ำเกินไป ทรัพย์สินที่มีราคาตลาดและสามารถขายได้ในราคาใกล้เคียงกับราคาที่ผมพูดถึง ก็คือหุ้นจดทะเบียนที่อาจจะเป็นบริษัทลูก หรือบริษัทร่วม หรือแม้แต่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่บริษัทถือเพื่อการลงทุน โดยที่ราคาของหุ้นแต่ละตัวนั้นไม่ได้เป็นราคาที่ผิดปกติ เช่นเป็นราคาที่อาจจะมีการเก็งกำไรสูงมาก หรือเป็นราคาที่น่าจะมีการปั่นหรือ corner หุ้นไว้ ซึ่งก็มักจะเห็นได้จากค่า PE หรือค่าอัตราส่วนอย่างอื่นที่สูงลิ่วแทบเป็นไปไม่ได้ หุ้น Deep Value ที่เป็นการถือหุ้นบริษัทอื่นโดยที่ไม่ได้เป็นการที่เพิ่งจะซื้อมานั้น หลายๆ บริษัทก็ต้องถือว่าเป็น holding company ที่มักจะเป็นบริษัทเก่าแก่ที่อิ่มตัวมานาน และขยายตัวโดยการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ที่มักจะมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเดิมอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามการเติบโตโดยรวมของบริษัทก็ช้าลงมาก แทบจะหยุดโดยเฉพาะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และนั่นทำให้นักลงทุนแทบจะเลิกสนใจ ส่งผลให้ราคาหุ้นไม่ไปไหน และทำให้หุ้นมีราคาต่ำกว่าพื้นฐานมาก กลายเป็นหุ้น Deep Value สิ่งที่ผมมองหาใน Deep Value แบบนี้ก็คือ ผมอยากได้ปันผลที่ค่อนข้างดี คือไม่ต่ำกว่า 4-5% ต่อปี และมั่นคง ผลประกอบการโดยรวมมีความสม่ำเสมอของกำไร มองย้อนหลังไปอย่างน้อย 4-5 ปีที่ผ่านมา โดยที่ค่า PE ปกติไม่ควรจะเกิน 10-15 เท่า ทั้งหมดนั้นเป็นไปได้ เพราะว่าทรัพย์สินคือหุ้นที่ถือนั้นเป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้ มีกำไรที่มั่นคงและจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ และสุดท้ายก็คือผมหวังลึกๆ ว่าวันหนึ่งอาจจะมีคนสนใจที่จะ take over หรือซื้อหุ้นทั้งหมดและจ่ายราคาที่สูงกว่าราคาตลาดอย่างน้อย 30% ซึ่งนั่นก็คือโบนัสที่เราอาจจะได้จากการลงทุนในหุ้นนั้น เพราะบ่อยครั้งมากหุ้น Deep Value มักจะไม่มีเจ้าของ เพราะถ้าหุ้นมีเจ้าของ เขาก็มักจะไม่ปล่อยให้หุ้นตกต่ำจนเป็น Deep Value ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการลงทุนในหุ้น Deep Value ในแบบฉบับของดร.นิเวศค่ะ ว้าว ถือว่าว้าวมากๆเลยนะคะ ทุกท่านมีวิธีการคำนวณหุ้น Deep Value ในแบบฉบับของตัวเองเป็นแบบไหนอย่างไร พิมพ์บอกใต้คลิปนี้นะ จิมจะขอแอบก๊อปปี้นะ <laughs> แอบก๊อปปี้หน่อยสำหรับการคำนวณหุ้นที่มีลักษณะนี้ หรือว่าท่านเห็นว่าหุ้นตัวไหนมีก็พิมพ์มาได้เลยนะคะสำหรับตัวหุ้นเราไม่ได้ใบ้หรือว่าชี้นำนะ เราแค่มาแชร์ความรู้แชร์ไอเดียกันค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้จิมไปนานๆเลยนะ วันนี้ลาไปจริงๆแล้วค่ะ โชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ